มาครับ มาแล้วครับผม สวัสดีครับ ถึงเวลาของแก้วตาแล้วครับ น้องแก้วตา ปล่อยน้องแก้วตาสักหน่อยครับ ดูว่าจะซ่าเหมือนตอนอยู่บ้านไหมครับ นี่ โอ้ อันนี้อยู่คอกหน้าบ้าน ดูจะซ่าเหมือนตอนอยู่บ้านไหม เหยียบอะไร <laughs> นี่ซ่ามันอยู่บ้านไหม อยู่บ้านนี่ปล่อยให้วิ่งซ่าเลยครับ อันนี้มาอยู่ที่โรงช้างหน้าบ้านนะครับ ปล่อยเลยครับแก้วตา เพราะมีแต่เขาครับ มีแต่คุณแม่ มีแต่แม่ฉาย แม่น้ำเพชร พี่นพรัตน์นะครับ อยู่ในคอกนี้ แต่ว่าไม่ถอดโซ่แค่นั้นแหละครับ เวลาดื้อๆจะได้จับมัดได้เร็วครับ เพราะแก้วตาขี้ดื้อ ปล่อยเลยครับ ปล่อยดูว่าจะไปทางไหน แต่พี่นพไม่ได้ปล่อยครับ พี่นพปล่อยนี่ได้วิ่งตามแน่นอนครับ เตลิดแน่นอนครับผม กินอยู่กับที่มันไม่สนุกครับ มันต้องเดินแย่งพี่บ้างแม่บ้างนะครับ เก็บแก้วตานี่ มันจะรอดไปไม่ดูหุ่นตัวเองเลยครับ หุ่นตัวเองกับช่องนี้ก็ไม่เท่ากันแล้วครับนี่ คนละเบอร์เลยครับ <laughs> มาแล้ว ไม่กล้าออกไปไกลแล้วครับผม แม่ไม่ได้มาด้วย ถ้าแม่ฉายมาด้วยนี่แก้วไปหมดทุกที่ครับ พี่นพครับ แต่ว่าอันนี้ปล่อยอยู่แต่เขาไม่กล้าไปว่าแม่เขาอยู่กับหลักอยู่ครับ แม่ตัวเองไม่ค่อยอยากอยู่ด้วยเลยครับ แก้วตา จะอยู่แต่กับแม่น้ำเพชร โอ้ จะไปรอด โอ้ย เอาไม่กล้าออกไปครับ แหม โอ้ย ซน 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 เอ้ย กลัว กลัว ไป เดินตามไม่ทันหรอก เดินไปทุกมุมทุกซอยครับ แก้วตา ดูความกล้าครับ ดูความกล้า กล้าที่จะเดินออกมาครับ ห่างแม่ แต่ออกมาได้แค่ประตูแค่นั้นแหละครับ ดูเขาจะกล้าออกไปไหม โอ้ มากินหญ้าสบายแก้วตา ช่วงนี้บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะครับ อยู่ที่นี่ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวก็ฝนตกครับ แต่ช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ พี่ๆ FC ครับ แน่ๆๆ สังกะสีถอยมา ขี้ดื้อเนาะ ถอย มันจะบาด เออ ไป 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 มันจะบาด มา อันนี้ มานี่ ไป ไม่เล่น ไป นี่ ไปยกบอลนี่ เล่นบอลไป ไม่ใช่บอลหรอกครับ มันเป็นอิฐล้วนๆ เลยครับนี่ พี่โจ้ อุ้ย พี่โจ้กวาดอยู่ ไปทางนี้เดี๋ยวหาทางออกไม่ได้ ร้องหานะครับนี่ เดี๋ยวร้องหาแม่วิ่งหาทางเข้าไม่ได้ ยากอีก โอ้ ดูกล้า กล้าเดินออกมาไกลแม่เลยครับ หาทางเข้าไม่เจอด้วยทีนี้ ดู เดี๋ยวตกใจร้องวิ่งหาทางเข้าไม่เจอ ได้ทำเลดีเลยครับ กินหญ้า โอ้ย <laughs> พี่โจ้ ถ้าซอยลัดเด้อ เบิ่งสิย่านแล่นหาทางเข้าบ่พ้อเด้ ชน ชน ไป ไป พี่โจไปแล้วเด้อนั่น หาทางออก ไป หาแม่แล้ว โอ้โห พี่โจไล่เขาต้อนเขาเนี่ย ขี้ดื้อออกมาไกลเลยครับ เดี๋ยวแล่นหาทางเข้าหาแม่บ่พ้อใหญ่ ไป ไป จูงหูไปเลยพี่โจ จับหูไปเลย ไปแล้ว ดื้อก็ดื้อเกินกะตา
ลืมแม่
คือจังว่าเขาเล่นนำเนาะ แล่นไล่ของนี่ ขี้ดื้อคัก ไปมาพี่โจไป ต้องตามใกล้ชิด เพราะเป็นเด็กดื้อครับ เด็กแสบ ดูนี่ ดื้อเกิน ต้องดูแบบใกล้ชิด เดี๋ยวไปเล่นแรงได้แผลได้อะไรอันตรายครับ ไป อุ้ย สังกะสี ไปเร็ว มานี่ ดื้อ ตีเลยนี่ <laughs> ตี <laughs> มันใสนี่ <laughs> แมนอยู่แมนหยอกเนาะ เฮ้ สังกะสี ไป ไปครับไป เฮ็ดใส่ ดื้อแฮง <laughs> อันน่ะ กวนอีก กวนอีก อันน่ะ กวนอีก โอ้ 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 อันน่ะ มีชนเสาไฟด้วย นี่ ดื้อ ไป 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 ไม่เล่น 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 สังกะสีมานี่ เดี๋ยวมานี่ก่อนครับ ขออนุญาตนะครับผม จับแก้วตา ไม่จับก็บังนะครับ ไม่ให้เป็นสังกะสีครับ จะได้แผล ไม่ดื้อเลยครับ ต้องโดนไม้เรียวแล้วครับ ไม้เรียว ไม้นั้นผมไม่ได้ ผมตีไปให้หักหมดนะครับ ไม้ไม่แข็งสักนิดเลยครับ ไปแล้วพี่โจ ตีพอแต่ขู่ๆ ให้เขาแบบวิ่งเข้าทางเดิมเฉย แบบนี้ครับ วิ่งเล่นนะ ไปมั่วเลย ไปรถ แก้ว ฮะ ไป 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 ตะเลิดแล้ว โอ้ ตะเลิด ตะเลิด เข้า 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 ไป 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 โอ้โห แล่นมาหาทางเข้าบ่พ้อ บอกแล้ว ทางเข้าทางเดียว <laughs> เข้าไม่ได้ พี่โจจับไปนะ ดีเนาะ <laughs> จับปูใส่กระด้งเลยครับวันนี้แหละ ครับเดี๋ยวผมคลิปนี้ขออนุญาตจับแก้วตา เข้า คอกก่อนนะครับผมดู เริ่มจะกลัวแล้วเดี๋ยวจะร้องเดี๋ยวจะกลัวกว่าเดิมครับผม ไปแล้วนะครับ